อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้อยู่ไม่กี่วันร้อนอีกแล้วสงสัยโลกร้อนเราจะหนีไปอยู่ที่ไหนดีคะ
จะหนีไปอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าอากาศเนี่ยเฉลี่ยมันมีอุณหภูมิสูงขึ้นทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ได้รับผลกระทบทั้งนั้นแหละ
หนูสังเกตเห็นว่าอากาศช่วงหนาวก็หนาวมากร้อนก็ร้อนมากแต่พอฝนขาดช่วงไปนานๆกลายเป็นพื้นที่แล้งไปเลยค่ะแต่พอฝนจะตกก็ตกหนักมากอีกหน่อยเราจะอยู่กันยังไงคะ
เราก็ต้องอยู่ให้ได้แหละแฟนต้า แม้ปัจจุบันเนี่ยจะมีการรณรงค์ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซเรือนกระจกต่างๆ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ในทันที แบบนี้นะมันก็จะเป็นปัญหาระยะยาวแล้วก็มีต่อเนื่องไปอีกนานเลย
หนูเคยได้ยินว่าหมีขาวขั้วโลกกำลังจะไม่มีที่อยู่เพราะน้ำแข็งทั่วโลกเนี่ยกำลังจะละลายแบบนี้ยังมีผลกระทบอื่นอีกเหรอคะ
ชั้นน้ำแข็งทั่วโลกเนี่ยถ้ามันละลายไปแล้วก็จะไม่มีที่อยู่ให้หมีขาวใช่ไหม อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีคนเคยศึกษาว่าถ้าสมมุติว่ามันมีโรคระบาดเนี่ยอาจจะถูกฝังตัวอยู่ในชั้นนี้ ถ้ามันละลายแล้วมันโดนปลดปล่อยออกมาเนี่ยเราก็อาจจะต้องเจอกับโรคระบาดที่เราเคยคิดว่ามันสูญหายไปแล้วในอดีตด้วยนะ
พี่น้ำขิงหลอกขู่หนูหรือเปล่าหนูไปกินข้าวดีกว่าค่ะ
แฟนต้ารู้ไหมข้าวเจ้าที่เรากินกันทุกวันนี้เนี่ยจะปลูกครั้งหนึ่งมันจะต้องใช้น้ำในจำนวนเยอะมาก และถ้าสมมุติว่าภูมิอากาศมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราอาจจะเกิดภัยแล้งติดต่อกัน 3-4 ปีแล้วก็อาจจะมีศัตรูพืชระบาดข้าวที่เรากินทุกวันนี้เนี่ยก็อาจจะขาดแคลนก็ได้นะ
พ่อกับน้องชายของหนูต้องกินข้าวเยอะด้วยงานนี้ถ้าข้าวขาดแคลนขึ้นมาเนี่ยหิวแน่เลยแล้วเราจะปรับตัวกันยังไงคะ
ปกติเวลาแฟนต้าร้อนเนี่ยแฟนต้าทำยังไง
ก็รีบเข้าไปเปิดแอร์กับเปิดพัดลมสิคะ
แต่ถ้าเราอยากจะเอาตัวรอดจากภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องลดความสะดวกสบายของตนเองลง เช่นถ้าเวลาร้อนเนี่ยแฟนต้าเปิดแอร์เลยใช่ไหมเราก็จะต้องเปลี่ยนมาใช้ความอดทนมากขึ้นเพื่อช่วยลดการใช้พลังงานลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกอย่างหนึ่งนะถ้าแฟนต้าปลูกต้นไม้ด้วยเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความร่มรื่นในบ้านแล้วก็ช่วยดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะ
แล้วอย่างอากาศที่รุนแรงเช่นหนาวจัดร้อนก็ร้อนจัดฝนก็ตกหนักแล้วเราจะรับมือกันยังไงคะแล้วถ้ามีโรคระบาดแมลงระบาดรับมือไหวเหรอคะ
นั่นสิ ถ้าเราปรับตัวไม่ได้เนี่ยเราจะสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์ไหม แบบนี้ต้องไปถามผู้รู้แล้วแหละ สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้น้ำขิงจะมาขอความรู้นิดนึงค่ะ คือน้ำขิงอยากรู้ว่าเราจะรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ยังไงอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว ถ้าเบื่อโลกเราเนี่ยไม่มีมนุษย์นะการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันก็เปลี่ยน แต่หลังจากที่เรามีมนุษย์เกิดขึ้นมาบนโลกนี้เนี่ยเราก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เปลี่ยนแปลงเรื่องของป่าไม้ตัดป่าไปมนุษย์เราผลาญป่าไปประมาณ 70% ของโลกนี้แหละนะครับไอ้ต้นไม้เนี่ยมันก็เผากลายไปเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ เราขุดเอาน้ำมันถ่านหินมาเพิ่มขึ้นคาร์บอนไดออกไซด์เผาก็ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนื่องมาจากภาวะโลกร้อนเนี่ยตอนนี้เกิดขึ้นเร็วมากเรามนุษย์เราใช้เวลาเพียงประมาณสัก100 ปีเท่านั้นเอง ทำให้ลักษณะอากาศที่มันอยู่ในแต่ละพื้นที่นี่มันเปลี่ยนไปยกตัวอย่างเลยของประเทศไทยเลยก็แล้วกันเราจะมีฝนมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องมาจากลมมรสุมฤดูฝนนะครับมันจะแรงขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือเราจะมีพายุมากขึ้นและบ่อยขึ้นมีฝนมากไม่ใช่หมายความว่ามันจะดีนะมันดีในบางที่การเกษตรบางอย่างอาจจะดีแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมการพยากรณ์เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้เราพยากรณ์เนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งแต่ยังไม่พอประชาชนอยากจะรู้ว่าวันนี้ผมอยู่ซอยอโศกถนนสุขุมวิทเนี่ย 8:30 8 โมงเช้าเนี่ย ฝนตกปะอย่างเงี้ยมันต้องแม่นไปถึงขนาดนั้นเพราะการดำรงชีวิตมัน เราเข้มข้นมากขึ้นดังนั้นการพยากรณ์เป็นเรื่องหนึ่งการเปลี่ยนแปลงฝนมากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มองในแง่รถติดแต่มันนำไปสู่เรื่องของการมีน้ำขังในบางที่คุณภาพน้ำมันขังแล้วมันเน่าอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือระดับน้ำทะเลที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากอากาศที่มันอุ่นขึ้นเนี่ยมันโดยเฉลี่ยประมาณ 1-2 มิลลิเมตรนะอาจจะดูไม่เยอะนะแต่ว่า10 ปีก็เยอะขึ้น20 ปีก็เยอะขึ้นแถมบริเวณแถวกรุงเทพเราในแผ่นดินทรุดอีกนะเพราะฉะนั้นฝนก็มากน้ำทะเลที่เป็นปลายทางที่เราจะต้องระบายน้ำเนี่ยลงทะเลมันก็สูงขึ้นน้ำมันจะเอาออกก็ยากขึ้นต่อไปเนี่ยต้นทุนในการอยู่ในเมืองกรุงเทพเนี่ยมันจะแพงขึ้นนะบอกได้เลยต่อไปคนอยู่กรุงเทพเนี่ยต้องจ่ายภาษีมากขึ้นนะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้มากขึ้นต้องเริ่มทำใจแล้วนะแล้วเราต้องเตรียมปรับตัวกับเรื่องนี้นะอันนี้เป็นปรับตัวนี่ไม่ใช่แค่มองแต่ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างเดียวมันจะมองปรับตัวทางด้านสังคมด้านเศรษฐศาสตร์ด้านการเมืองอีกหลายอย่างเลย
แล้วที่น้ำขิงเคยไปศึกษามาค่ะว่าที่มีภาวะการเปลี่ยนแปลงแบบนี้บ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เชื้อโรคที่เราเคยเจอมานานมากแล้วกลับมาระบาดอีกอะค่ะ
มันในชั้นน้ำแข็งนะครับในหลายๆที่เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับเป็นตู้เย็น ที่เก็บไอ้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เอาไว้นะครับคราวนี้พอน้ำแข็งที่มันอยู่ในธารน้ำแข็งที่ปกติมันจะแข็งตลอดที่เราเรียกว่าเป็นธารน้ำแข็งถาวรหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า permafrost เนี่ยนะครับมันพอมันละลายแล้วเนี่ยไอ้เชื้อโรคพวกนี้หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเชื้อโรคละเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันสามารถจะฟื้นกลับคืนมาและจะมาเจริญพันธุ์ได้เราเอางี้ก่อนมันไม่ใช่ทุกตัวหรอกที่มันจะกลับคืนมาได้นะฮะอาจจะมีบางตัวบางชนิดจำนวนหนึ่งแล้วก็ทุกชนิดต่างๆนะก็ไม่ใช่ทุกชนิดที่จะเป็นแหล่งเกิดโรคเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นโจทย์ที่จะต้องมีการศึกษาวิจัยกันไปเยอะ
แล้วน้ำขิงอยากรู้ค่ะว่าถ้าสมมุติว่ามนุษย์เราเนี่ยปรับตัวไม่ได้เราจะสูญพันธุ์เหมือนไดโนเสาร์ไหมคะ
ไดโนเสาร์เนี่ยนะเป็นการสูญพันธุ์เนื่องจากประมาณ 65 ล้านปีที่แล้วเรามีอุกกาบาตขนาดใหญ่ลงตกลงบนพื้นโลกนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดฝุ่น นะครับอย่างรุนแรง มันเกิดขึ้นในระยะเวลาที่เร็วมากนะมันใช้ฝุ่นนั้นมันปกคลุมแบบอยู่ดีๆโลกเราสว่างเนี่ยนะมันมืดลงไปเป็น10เท่านะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยพืชสังเคราะห์แสงไม่ได้เหตุผลสำคัญที่ไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์เนี่ยไม่ใช่มันมืดโลกมันมืดนะแต่ว่ามันไม่มีอาหารกินนะครับ แล้วก็เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมสัตว์สิ่งมีชีวิตตัวอื่นอีกตั้งเยอะแยะไม่เห็นมันสูญพันธุ์นะทำไมอีไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์เพราะว่าร่างกายของไดโนเสาร์เนี่ยมันใช้อาหารประสิทธิภาพการใช้อาหารมันต่ำมันถึงอยู่ไม่ได้แต่สิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเนี่ย พวกหนูพวกแมงสาบพวกอะไรอย่างนี้นะอยู่ได้อะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันประสิทธิภาพการกินอาหารมันสูงแต่มนุษย์เราดีกว่าไดโนเสาร์ มนุษย์เรามีสมองนะครับถึงแม้ว่าร่างกายของเราอาจจะในทางชีววิทยาเนี่ยมันไม่สามารถปรับอย่างเช่นได้มากแต่เราสามารถพัฒนา อุปกรณ์ต่างๆเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มการเกษตร อะไรที่มาช่วยให้เราดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้นะครับแต่ยังไงก็ตามไม่ใช่ว่า เรานิ่งนอนใจเพราะการที่จะทำอะไรที่มันผิดไปจากสิ่งที่มันมีมาในอดีตเนี่ยมันมีต้นทุน นะมันมีต้นทุนหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ละเลยใช่เช่นบอกว่าเมื่อก่อนเราเนี่ยฉันเคยทำอย่างนี้ได้นี่ฉันจะไม่เปลี่ยนละฉันจะกินข้าวกินอาหารแบบนี้นะไม่มีก็จะไปต้องไปหามาให้กินให้ได้อย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าต้นทุนของการไปหาอะไรที่มัน ลำบากเนี่ยมันสูงนะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่เข้าใจว่า สภาพแวดล้อมเราเป็นยังไงภาษาพูดง่ายๆถ้าว่าเรากินง่ายอยู่ง่ายนะมันก็จะปรับตัวได้ง่ายไอ้คนกินยากอยู่ยากเนี่ยนะพวกนี้ก็จะ โอกาสสูญพันธุ์มีนะครับ
วันนี้น้ำขิงก็ได้ความรู้ใหม่ๆเยอะเลยค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีมากครับ